นี่ทุกคน
เบสเบสเบสมาเบส
น้องเบสมาแล้วพี่พี่
ทุกคนใช้เบสไว้ทุกคนเบสมาถึงแล้ว
อ่า
ตอนเอาเพลงมาผูกแล้วก็ทำข้าวกินใช่ป่ะ
อาจจะต้องพกน้ำเยอะหน่อยช่วงนี้หน้าร้อนเป็นเสื้อกระเหลี่ยง
อ๋อผมเดินมาใช่ไหมผมได้ยินเสียงคน คนอยู่
ใช่ไหม
เป็นเสียงผู้หญิงอ่ะ โอ้ใช่แล้วมั้งกูว่า
มันลากพี่อ่ะ
ข้างล่างนู่นอ่ะ
มันจะลากพี่
ผมเจออยู่พี่
ปวด
นี่แต่กูนอนรอบแรกก็
ไม่ละเสียงสวดเหมือนพระ เหมือนพระสวดพี่พี่ดังออกมา
เฮ้ยใครวะพี่
เหรอเฮ้ยไหน
นู่นน่ะเล็ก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  เฮ้ย
เดี๋ยว พระเบส
พามาได้ไงวะ
เบสมันเข้าไปเบสมันเข้าไป
สอนในบ้านเขาฮะสอนในบ้านเขาให้จัดการเอง
เฮ้ย ใหญ่
เฮ้ย
เบส
บอกไงเฮ้ย
เบส สวัสดีครับผมกราบสวัสดีนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกๆท่านเลยนะครับผมคลิปนี้นะครับก็อยู่กับเราเช่นเคยช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยเป็น อี พี สอง ทุกคนครับตอนนี้นะ จากตั้งแต่ อี พี แรกเนี่ยเราก็หาที่พักกันนะ ยังไม่เจอที่ถูกใจแล้วก็ไม้นวลไม่มีเลยนะพี่พี่ยิ่งขึ้นมาเนี่ยไม่มีไม้นวลแม้แต่กอเดียวพี่มีแต่ไม้
ใช่ ปัญหาคือไม้ คือทำเลมีหลายทำเลอะไรก็
ใช่
จะหาม้าไม่เจอ
ถึงจะมีที่เราอ่ามองมาก็ตามแต่ไม่มีไม้นวลก็ ทำไม่ได้ทุกคนไม่มีเลยนะมีแต่ไม้ไผ่พี่ๆนะครับดูรอบๆผม ผมก็เลยคิดว่าจะขอตั้งแคมป์กันตรงนี้แหละไหนๆก็เสียเวลามาละทำคลิปให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เห็นกันเลยว่า สถานที่ที่เราอยู่เนี้ยมันสวยแค่ไหนแล้วก็มีน้ำตก
อ่ะ
ไหลผ่านนะพี่ดู
เล็ก หลายคนจำได้เราเคยพาหลายคนมาที่นี่กันอยู่
ใช่
มาทำคลิปชิวๆแล้วก็พาพี่ๆน้องๆมานั่งกินอาหารที่นี่กัน
ใช่
แต่ตรงนี้มีประวัติเรื่องเล่านายพรานเคยมานอนที่นี่ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ต้องรีบเก็บของกลับกลางดึกกันเลย
โดนโดนโดนแกล้งทั้งคืน
อ่าหลายคนรู้ว่าในป่ามีอะไรอ่ะ
มานอนกัน นะต้นไม้ต้นนี้แหละใช่ไหม นะเป็นต้นไทรนะตอนนี้ลูกกำลังออกนะสัตว์ป่านกต่างๆกระลุงกระรอกเยอะมากเมื่อกี้เดินเข้ามาเจอโอ้โหตัวใหญ่มากแต่เราไม่ทันได้ถ่ายนะพี่พี เอฟ ซี มันหนีไปก่อนนะครับ ก็ จุดไฟไว้หนึ่งกองเพื่ออ่าเหมือนกับว่า
ป้องกันพวกยุงแมลง
พวกแมลงพวกยุงมันเยอะพี่ๆนะครับ ไม่ต้องกลัวติดน้ำไม่มีไฟไม่ลามแน่นอนนะพี่ๆ โอเค
ลมแรงมากเลย
ถือว่า ผมก็อยากจะมานั่งชิลๆที่นี่โอ้โหลมเย็นมากบนนี้บอกเลยว่าลมพัดจะแบบผ่านเราแบบโอ้โหสดชื่นมากพี่ๆนะครับ อาจจะมี อะไรให้ตื่นเต้นอีกหรือเปล่า เพราะว่าก่อนอันนี้เราจะเป็นสมิงสาวใส่เสื้อกะเหรี่ยง
เออ มันตามมาหรือเปล่าเล็ก
ไม่ตามหรอกมันรู้ว่าเรามีอะไรติดตัวมามาโดนตัวเรามันก็แสบร้อนพี่ๆนะครับ
แต่ว่าเรามามีของดีแต่เราไม่ประมาทไง
ประเด็นคือน้องเบสยังไม่มาตอนนี้จะขึ้นมากี่โมงผมไม่รู้นะก็ขึ้นมาต้องปีนหน้าผาขึ้นมาทางนี้พี่ๆสูงมากๆนะครับ
เพราะว่ามันไม่สามารถติดต่อได้
นี่เราจะผมให้ดูลูกไฟพี่ลูกไฟขึ้นเยอะมากทุกคน นี่ทุกคนเจอไหม ลูกไฟเยอะมากนกกระรอกเนี่ยมากินกันเยอะมาก
มีไอ้นี่เหรอ เม่นมีเหรอ
มีเม่นอยู่ตรงนี้
มีรูเม่นอย่างนั้นอยู่อ่ะสองสามรูอ่ะ
ฝั่งนี้จะเป็นเม่นนะพี่เป็นดงเม่น
เป็นครอบครัวแล้วพี่
เป็นครอบครัวเม่นเลยตรงนั้นนะ นะตรงหินตรงนั้นนะเจอไหมทุกคนนะ นะนี่จะเป็นน้ำตกที่ไหลลงมา น้ำก็สามารถอาบได้พี่ๆนะครับ
เออไม่บอกพิกัดให้นายพรานทราบนะ
อืม
ว่านี่แหละเป็นแหล่งที่พวกนายพรานชอบเลยชอบเจอพวกไม่อยู่เนี่ย
ใช่
ก็เป็นไม่ได้เป็นสัตว์ที่มีสรรพคุณเรื่องของยา
ใช่
และเป็นยาอายุวัฒนะเออ
สัตว์สงวนด้วยอนุรักษ์ด้วยนะ
ตัวสวยมากพี่เดี๋ยวไม่แน่ร้อนจะลงมาแช่น้ำมันนะ
กำแพงนี้มันสวยนะกำแพงหินอ่ะมันใหญ่
เป็นโบราณนะ
เออ เหมือนจะมีทางเข้านะ
แล้วเราแคบแล้ว นู่นหรอ
เนี่ย เป็นรูเข้าไปนะไม่รู้เป็นรูของสัตว์ป่าหรือเปล่าพวกเม่นหรือเปล่านะพี่นะ โอเคเดี๋ยวผมจะขอตั้งกล้องไว้ที่นี่ก่อนเพื่อนั่งพักผ่อนกันนะพี่นะ เราไม่สามารถไปต่อได้แล้วพี่พี่มันชันขึ้นแล้วก็ข้างบนก็รกมากนะครับพี่พี่ เราไปต่อไม่ได้ก็เลยนั่งพักตั้งแคมป์ตรงนี้แหละ ก็เป็นว่าทำคลิปแล้วก็ตั้งแคมป์ที่นี่แล้วก็รอน้องเบสขึ้นมาด้วยนะพี่พี่นะ จะได้ทุกคนอ่าได้เห็นกันด้วยนะครับ น้องเบสก็ กำลังอาจจะกำลังมานะครับ
คือเนี่ยถ้าหลับคือหลับได้เลยเพราะเพลียมากนะแล้วก็เนี่ยบวกกับอากาศเย็นอะถ้าจะหลับคือหลับสบายเลยทุกคนผมบอกเลยเนี่ยเตรียมถุงมือมาซะพร้อมเนี่ย
อืม ใช่
ไม่ได้ใช้เลยพี่เซ็งเลยนะ
อืม โหนกร้องดังมากทุกคน
โอ้
ลองขอตั้งกล้องไว้พี่นะให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศรอบ
จริงๆอะตรงเนี้ยถ้าอยากจะสร้างสร้างได้นะ
ๆอืม
ก็คือขอมาเรียบร้อยนะ
ใช่
ขออนุญาตเนี่ยแต่ว่ามันไม่มีหมาใช่
แต่ก็ไม่มีไม้อีกแหละ คือตอนนี้สำคัญสุดคือไม้นวลพี่พี่ไม้นวลไม่มีจริงๆนะครับ
เราจะสีฟ้าอย่างเดียว
มาตีฟ้านอนกัน
โอ้ยอากาศน่านอนมากทุกคน น่านอนแล้วของนี้สักหน่อยนะ เฮ้ยผมเข้าเวรยามก่อนนะ
โอเค ให้ยายนอนไปพี่ผมจะรออยู่รอบๆ โอ้ย
อากาศจริงๆแต่การเป็นไฟไม่เป็น
ลมเย็นมาก แต่กลางคืนนะบอกเลยว่าวังเวงมากแล้วก็ที่นี่ก็ เรื่องอาถรรพ์เรื่องสิ่งลี้ลับมากมายนะครับพี่
เฮ้ย เสียงอะไรสวดเสียงอะไรสวดเลย พี่ ได้ยินป่ะ
มีเสียงสวด
เหมือนสวดมนต์อะ
เสียงเหมือนมีคนสวดมนต์อยู่รอบๆเราพี่พี่
เฮ้ยได้ยินจริงนะกูหูไม่ฝาดนะ มันมีการสวดมนต์อะสวดมนต์บาลีอะภาษาบาลีอะ
คือเรายกมือขอเข้ามาแล้วนะพี่พี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ นะเรามาจากรอบๆเราเนี่ยพี่ไม่รู้เสียงมาจากไหนนะ แล้วก็ฟ้าเมื่อใหญ่
รู้สึกว่าไม่อยู่กันสองคนเลย
อยู่ๆฟ้าก็มืดครึ้มพี่พี่อยู่ดิ
ใช่ เมื่อกี้มาดังแดดเปรี้ยงเลยนะ อันนี้แป๊บเดียวนะทุกคนเมฆครึ้มมาเลย ดูร่องรอยหินเล็กๆมันมีการเอาอะไรมาตัดอะ
อืม
ตรงมาปี๊ดเลย ปลอดภัยไว้นี่คือเยอะปลอดภัยมา
มีใครกำลังอยู่ใกล้ๆเราหรือเปล่า รอดูสถานการณ์ไปก่อนนะทุกคน ตอนนี้เสียงนกร้องดังลั่นป่าเลยพี่ๆนะ ผมก็จะเฝ้าเวรไปอย่างนี้แหละนะให้ใหญ่นอนก่อน
เมื่อกี้เสียดายนะ ไม่เจอกระรอกนะถ่ายไม่ทันตัวใหญ่มากเลย
เออกระรอกตัวโคตรใหญ่พี่
เดี๋ยวสลับกันนอนนะ ขอสิบห้านาทีนะ ตรงมึงตื่นมามึงค่อยนอนต่อ พักก็ค่อยกลับร้อยเบรกก่อน
พี่ๆครับเดี๋ยวเราน้องเบสมาก่อนแล้วจะพักผ่อนกันแล้วค่อยกลับพี่ๆ ผมอาจจะเปลี่ยนพื้นที่ในการทำที่พักละ ผมจะไปทำอีกที่หนึ่งแต่ไม่มีน้ำนะครับไม่มีน้ำ จะไปสร้างที่พักไว้เอาไว้นอนป่ากันแล้วก็ตั้งแคมป์
แต่ว่าช่วงหน้าฝนมันก็น้ำก็ไหลลงมานะ
อ่า ไม่มีน้ำแต่มันมีไม้นวลเยอะ มันจะ มันก็มีข้อดีข้อเสียแค่ไม่มีน้ำไม่เฉยแต่ที่นี่ ที่นี่มีน้ำแต่ไม่มีไม้นวลนะมันก็ทำอะไรไม่ได้พี่พี่ เสียงสวดที่ได้ยินน่ะมันอาจจะมาตามลมหรือเปล่า พระอาจจะมีพระธุดงค์อยู่ใกล้ๆเราหรือเปล่า ไม่แน่นะ พระเดินป่าธุดงค์เนี่ยพี่พี่
แต่เริ่มใหม่พรุ่งนี้ดีกว่าเรื่องสร้างห้าง
โหทุกคนครับลมเย็นมากๆเลยตอนนี้
อู้ แต่กูว่ามันพัดผิดปกตินะมันไม่มันพัดมาทางนี้ตลอดเลยอะ
พัดมาแบบจนหน้าผมชาไปเนี่ยเย็นจนหน้าชาแล้วไอ้พี่ นะครับ รอน้องเบสมานะพี่นะ ผมไปเดินดูด้านล่างมานะยังไม่เห็นยังไม่เห็นวิแววของน้องเบสนะพี่พี่นะ ก็ ตอนนี้รู้สึกแปลกๆรู้สึกขนลุกแปลกๆพี่นะ ลมพัดมาช่วงหนึ่งจนหน้าผมชาแล้วก็นิ่งไป นะตอนแรกฟ้าครึ้มอันนี้เขาฟ้าเปิดแล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะพี่ ใหญ่ก็หลับอยู่นะ ตอนนี้ครับพี่ๆในป่าแห่งนี้จะมีแค่เพียงเสียงน้ำเสียงนกเสียงกบร้อง แล้วก็สิ่งที่นายพราน ที่อ่านายพรานที่มานอนป่า ได้เล่าให้ผมฟังมาที่นี่นะครับมานอนค้าง นอนก็ไม่ได้นะพี่ๆต้องรีบเก็บของกลับเลยเพราะว่าอาถรรพ์มันแรงโดนผีวิญญาณที่นี่แกล้งหลอกจนอยู่ไม่ได้ นอนไม่ได้มาดึงขามาจักจี มาดึงหัวบ้างแบบ ให้กระชากไม่ให้นอนนะทุกคนเข้าใจปะ มามาดึงแขนดึงขา จนนอนไม่ได้พี่จนต้องกลับ นะ พวกเขาถามว่าพวกเขากลัวไหมพวกเขาไม่ได้กลัวแต่พวกเขาแบบไม่ได้พักผ่อนเลย ยิงสัตว์ก็ไม่ได้ล่าสัตว์ก็ไม่ได้พี่ๆก็เลยต้องกลับนะพี่ๆ มันก็ เขาคง เจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหลือที่นี่อาจจะไม่อยากให้ คนมาวุ่นวายมาล่าสัตว์มา ทำร้ายสัตว์ที่นี่นะพวกเขาก็อนุรักษ์ดูแลนะพี่ๆ คุณละขนลุกนะพี่ๆลมพัดอีกแล้วนะ เฮ้ยไอ้ อะไรโผล่หน้ามาวะ
ไหน
ข้างบนนะ
หางขาดเปล่า
เมื่อกี้ หัวอะไรไม่รู้โผล่มาเมื่อกี้
ตรงไหนตรงนี้เหรอต้นไม้เหรอ
เออเนี่ยข้างบนหินเนี่ยตรงรากไม้อะ โผล่หัวมาเออ
กำลังขับเพลินๆเลยโคตรเย็นอะ
เมื่อกี้โผล่หัวมาข้างบนนั่นน่ะ
ไหน
หน้าตรงรากไม้น่ะ ท่านทุกคนเจอไหม
สัตว์ป่าเปล่า
ไม่รู้เป็นหัวสัตว์หรือเปล่าหัวเม่นหรือเปล่าหัวคนหรือเปล่าผมไม่รู้นะโผล่มาตรงรากไม้เนี่ย ตกใจเลยพี่แล้วมันก็หายไป
ใช่เหรอ
เฮ้ย
ต้องหัวสัตว์มากกว่ามั้ง
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ดุ้งตื่นเลยทุกคน สัตว์เปล่าวะ
หัวเม่นเปล่าวะหรือว่าหัวคนวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นหัวสัตว์แน่กูว่า มีใครนะไม่รู้สัตว์เลย
เออ กำลังพูดถึงเรื่องอาถรรพ์เลยนะอยู่คนก็ลุกแล้วก็มีเจอหัวเมื่อกี้พี่ๆนะ โอเคทุกคน
ลกสู้เลยวะ
ระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะ นั่งรอน้องเบสไปเรื่อยแล้วก็จะ ถ่ายดูอีกครั้งหนึ่งถ้าผมเจออะไรหรือว่าน้องเบสขึ้นมาพี่นะ นี่ทุกคน
เบสเบสเบสมาเบส
น้องเบสมาแล้วพี่พี่
ทุกคนใช้เบสมาทุกคนเบสมาถึงแล้ว
อ่า
เจอที่บอกพี่
เป็นไงบ้าง
พี่เจอแต่มันมีไม้
เจอที่ทำห้างเปล่า
มันมีที่มันไม่มีไม้เบส
เนี่ย
ผมก็เดินมา
เนี่ยลูกไฟกำลังสุ่มนะเบส
หาเหมือนกัน
ลูกสายออกเยอะมากตอนนี้
ว่าไม่ได้ยินเสียงนก
นกเยอะมาก เป็นไงบ้าง
ไม่เจอที่เลยอะ
ไม่เจอใช่ไหม
เออ
เอางี้ไหมเรามาคุยกันใหม่ดีกว่า วันนี้เราอาจจะเขาเรียกว่าไม่มีที่ทำห้างกันไม่เป็นไรพี่พี เอฟ ซี ไม่ต้องผิดหวังเรามาให้ทุกคนได้เห็นคลิปบรรยากาศในป่าด้วย
เสียดายวะเราไม่อยากจะเอาติดน้ำไหม
อ่า
แต่ตรงนี้ก็น่าทำนะตรงต้นสายนะพี่
เนาะ ลมลื่นดีเนาะ
เนี่ยพี่ก็ดูอยู่เนี่ยดูดิงามเยอะมากแต่เบส
หรือว่าเราจัดมาที่อื่นมา
แต่คือมันไม่มีไม้เราจะต้องลากไม้มาจากที่อื่นเนี่ยมันไกล
โอ้ยตายเลยพี่
ประเด็นอะเราอยากตีฝ้าเพื่อนอนสบายๆไง
เออ
อยากจะทำไม่ใช่ป่ะตีฝ้า
ใหญ่ก็
อืมไกลเลยแหละ
แต่ด้านบนนี่มีนะฝั่งนู้นอ่ะ
โอ้โหก็ไกลเหมือนเดิม
ไปลากลงลงหน้าผามา
เอางี้ไหม เราจะต้องหาที่ทำห้างใหม่แต่ไม่มีน้ำจะทำได้ไหม
ทำได้พี่
นกก็นกเยอะมาก
จริงๆแล้ว
นกเยอะมากเลย
คือเรามานอนป่าเราเองก็ไม่ค่อยได้อาบน้ำป่าหรอกเราแค่มานอนเอาเพลงมาผูกแล้วก็ทำข้าวกินใช่ป่ะ
อาจจะต้องพกน้ำเยอะหน่อยช่วงนี้หน้าร้อน
ใช่แต่ว่าถ้าทำติดน้ำเนี่ยมัน
เฮ้ย
ใช่
จะ
กูทำมา เดี๋ยวที่มันเจออะไรปะ
ไม่เจออะไรพี่
ที่เลี้ยงมาเดินมาคลิปแรกที่ส่งไปมันดูมีผู้หญิงมันเรียกพวกเราอ่ะ
เป็นเสื้อกระเหลี่ยง
อ๋อผมเดินมาใช่ไหมผมได้ยินเสียงคน คนอยู่
ใช่ไหม
เป็นเสียงผู้หญิงอ่ะ
โอ้ใช่แล้วมั้งหรือว่า
มันลากพี่อ่ะ
ข้างล่างนู่นอ่ะ
มันจะลากพี่
ผมเจออยู่พี่ ผมได้ยินเสียงไม่เจอตัว
หึ ได้ยินเสียงไหมมีมี
ได้ยินเสียง
ตอนนี้มีเสียงสวด
เออใช่เสียงตัว
เสียงสวด
ตั้งแต่กูนอนรอบแรกก็
ไม่ละเสียงสวดเหมือนพระ เหมือนพระสวดพี่พี่ดังออกมา
เหมือนใครสวดมนต์วะไปไดยินป่ะ
บริเวณรอบๆป่าเนี่ย
มันมีคนสวดมนต์อะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าอย่าห่างกันนะระวังไว้
เฮ้ยใครวะพี่
เฮ้ยไหนเฮ้ยเล็ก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 
นู่นน่ะ เฮ้ย
เดี๋ยว พระเบส
พามาได้ไงวะ
ใช่ป่ะเฮ้ยอาวุธอะ
เบสมึงเข้าไปเบสมึงเข้าไป
เฮ้ยไปได้เล็ก เรียกพาจริงมาเลยทีเบ้าเขาเลย
พี่พี เอฟ ซี
อย่าทีเขาเลย
เจอไหมครับ เป็นเหมือนพระธุดงค์หรือเปล่าเบส
เนี่ยเอาโจเอาส่งมาป่ะ
เหมือนพระธุดงค์ย่าอย่าเพิ่งเข้าไปเบสเพิ่งเข้าไปเบส
เมื่อกูพร้อมอ่ะ
เบสเพิ่งเข้าไปเบสเบสเบสอย่าเพิ่งเข้าไป
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอารวาสด้วย
มาขอบิณฑบาต
ก็บินได้บ้า
ออกมาก่อนออกมาก่อน
หลวงพ่อหลวงพ่อมาจากวัดไหนเนี่ย พระธุดงค์
หลวงหลวงพ่ออย่าเพิ่งเข้ามา พระธุดงค์
ผมมาได้ไงวะพี่
แล้วมาจากไหนผมไม่เห็นเจอทางเดินเลยมันมีแต่หน้าผาเนี่ย ไม่ตายแล้วทีนี้
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งเข้าไปยาย
อืมก็มีไหมก็พี่ว่าพี่ดูไหม เฮ้ยเบนอาจจะเป็นพระจริง
เบส
มีของดีเปล่าโง่เปล่า
มีอะไรติดตัวไหม
แก้วคนเล็กของน้องหญิงอ่ะ
อยู่ในกระเป๋า
มีไหม มีครับมีใช่ป่ะ แก้วของข้ามแก้วคนเล็กหรือว่าเป็นพวกนี้กำไรข้อมือแก้วคนเล็ก พกมาใช่ป่ะ
หลวงพ่อมาจากวัดไหนครับหลวงพ่อที่นี่มันป่า มาจากวัดป่าเหรอครับ แล้วมาอยู่ที่นี่นานหรือยังครับหลวงพ่อ เมื่อกี้ที่กูเห็นอย่างนี้แหละคล้ายๆเนี่ยหัวเหลืองอย่างนี้แหละ
แล้วก็ที่มึงเจอตอนกูรอบอยู่เหรอ
เออ แล้วก็หายไปเลย
หลวงพ่อ หลวงพ่อสวดมนต์เหรอเหมือนก่อนหน้านี้ได้สวดมนต์ไหม
เฮ้ย
สวดมนต์ด้วยเบส ไหนสวดผมฟังหน่อยอีกรอบแล้วจะมันจะใช้
เออเสียงนี้แหละเสียงนี้แหละ
เออเสียงนี้แหละพี่
เป็นนะโมตัสสะนี่แหละท่องออกมา เฮ้ยแล้วแก เดี๋ยวก่อน มันก็ไม่แปลกอะถ้าแกจะมาอยู่เพราะว่าที่เนี่ยเป็นที่สวยงามแล้วก็มีน้ำมีป่ามีสัตว์ป่า
ครับข้าวเหรอ
แต่ว่าเย็น
เย็นสบาย
แต่ว่าอันดับแรกเรายังไม่เข้าไปหาเขาดีกว่า อยู่ของเราฟ้านี่ดีแล้วให้เขายุงเขาไปเขายุงเราเพราะเป้าหมายคือเราไม่ใช่ตรงนี้ที่จะสร้างที่พัก
เรากราบไหว้ก็พอไหมเราอย่าเพิ่งเข้าไปดีกว่าอันตราย
อะไรนะ
งั้นเอางี้เรามีวิธี มิชิไปเช็ค เช็คไหม
ติดน้อง
เราไปเช็คไหมว่าใช้ใช้ไฟใช้ไฟสมิงหรือเปล่า
เดี๋ยวระวังเว้ย
ระวังนะเบส
ผมจะลองเข้าไปให้เขาจุดดูนะ
เอาดีนะเบส
ได้
ถ้าเป็นถ้าเป็นพระจริงต้องจุดติดนะ
ใช่
เอาดีนะเบสเอาดีเว้ย เบสปลอดภัยไหมเบสไม่ชัวร์ออกมาเลยนะ
ครับ จุดให้ผมได้ไหม
กลับในบ้านเขากลับในบ้านเขาให้จัดการเอง ถ้าเอาจุดจุดให้เขาไปเลยไปจัดการนะให้เขาไว้พกในบ้าน โอ้ยอยู่เดี๋ยวเลย
เบสระวังนะ
ขอให้ผมยื่นไปให้พี่
เบสพี่ว่าอย่าพึ่งดีกว่า
ไว้ในบ้านแล้วให้จัดการเอง ไปก็ถอยออกมาแล้วไประวังนะ
เฮ้ย ยาย
เฮ้ย
เบส
บอกแล้วไงเฮ้ย
เบส อย่าเข้าช่วยยาย เฮ้ยเบสไอ้เบส เบสอย่าเข้าช่วยเรา เฮ้ยออกมาออกมาเร็ว อย่าออกมาอย่าออกมาอย่าออกมา เบสเบสแบบนี้ เป็นไรเปล่าอย่าออกมาก่อนยาย เป็นไรเปล่าเป็นไรเปล่า ไหน โดนกัดเปล่า
มันจะบีบคอผมอ่ะพี่
หาเอ้ย อย่าออกมาก่อนยาย
พี่เอามาก่อน
ไม่เป็นไรวันนี้ เรารู้ท่าแท้มันแล้ว เบลออกมาก่อน
ใช่ผาพี่
เฮ้ยสมิงเหรอ
มันเป็นสมิงอะดิ
มันจะจุดไฟเมื่อกี้ไม่จุดใช่ไหม
มันไม่จุดมันดึงมือผม
มันไม่กล้าจุดเฮ้ยเป็นอะไรเป็นอะไรปะเนี่ยฮะ
ไม่เป็นไรพี่
โดนกัดเปล่า
ไม่โดนผมผลักมันออกก่อนอะ
ไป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 ก่อน ว่าไม่มีตัวเดียวมีหลายตัวแน่เลยไปไปก่อนไปจ้า
เบะไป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 
เจ้าของเลย ไปก่อนเจ้าของ